ก็สวัสดีด้อมส้วมทั้งชาวไทยชาวลาว ชาวกัมพูชา ชาวเขมรกันด้วยนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยมันก็นับเป็น 2 สัปดาห์แล้วใช่ไหม หลังจากที่ทางคุณบูมเนี่ยได้อัปโหลด EP ที่ 76 Full Episode ลงในช่องของพี่แกเองนะครับ ซึ่งณตอนนี้ EP ถัดไปยังไม่มาในเร็วๆนี้นะเพราะว่าไม่กี่วันก่อนเนี่ยทางช่อง iBio นะครับได้มีโอกาสแชทพูดคุยกับทางคุณดาบูมอีกแล้วนะครับซึ่งในการแชทครั้งนั้นเนี่ยทำให้เราได้ข้อมูลอะไรบางอย่างที่สำคัญกันมาเล็กน้อยนะครับเป็นการแชทสั้นๆเพียงเท่านั้นนะโดยที่ในคำถามแรกเนี่ยทางช่อง iBio 75 นะครับเขาได้พิมพ์ไปว่าสวัสดีคุณบูมผมอยากรู้ว่าคุณพอจะบอกได้ไหมว่า EP ที่ 77 เนี่ยจะถูกอัปโหลดลงเมื่อไหร่ที่ถามเนี่ยผมไม่ได้จะมากดดันคุณนะแต่ว่าผมแค่อยากแบ่งปันข้อมูลที่คุณต้องการเท่านั้นหวังว่าคุณจะโอเคนะแล้วจากคำถามนี้เองนะครับทางคุณบูมก็ได้พิมพ์ข้อความตอบกลับมานะว่าตอนนี้เนี่ยคุณบูมรู้สึกดีขึ้นเล็กน้อยแล้วขอบคุณมากที่เป็นห่วงเพราะว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยผมรู้สึกไม่ค่อยดีเลยกับอะไรหลายๆอย่างแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมต้องขอพักผ่อนสักหน่อยนะเพราะว่าความเครียดมันเยอะเสียเหลือเกินและด้วยสภาพในตอนนี้นะผมคิดว่า EP ถัดไปเนี่ยจะถูกอัปโหลดลงไม่กลางสัปดาห์หน้าก็ปลายสัปดาห์หน้าเลยนะซึ่งจากการตอบคำถามของคุณบูมเองนะครับดูเหมือนว่าทางคุณบูมเขาจะเจอเรื่องเครียดอะไรบางอย่างในสัปดาห์ที่ผ่านมานะซึ่งก็คงจะเดาไม่ยากนะครับเพราะว่าดราม่าล่าสุดในจักรวาล Skibidi Toilet เนี่ยก็คือดราม่า Skibidi Toilet ไปยื่นเรื่องลิขสิทธิ์กับเกม Garry's Mod นั่นเองนะซึ่งตอนนั้นก็กลายเป็นข่าวใหญ่โตกันเลยทีเดียวนะครับแล้วจากเหตุการณ์นี้เองเนี่ยก็ทำให้คุณบูมเกิดความเครียดสะสมนะครับทำให้ EP ใหม่ที่เราจะได้ดูกันมันต้อง delay ช้าออกไปนั่นเองนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยทางช่อง iBio 75 ก็ได้พิมพ์ข้อความมาต่อนะโดยที่พี่แกเนี่ยบอกไปยังคุณบูมนะครับว่าตอนนี้ผมเข้าใจคุณดีผมดีใจนะที่คุณได้ใช้เวลาพักผ่อนบ้างเพราะคุณควรจะได้รับมันแต่ว่าผมไม่มั่นใจว่าผมจะสามารถแบ่งปันข้อมูลนี้ไปสู่สาธารณะได้หรือเปล่าเกี่ยวกับสถานการณ์ของคุณณตอนนี้คุณคิดว่ายังไงแล้วจากคำถามนี้เองนะครับทางคุณบูมก็ได้ตอบกลับไปนะว่าสามารถเผยแพร่ข้อความในครั้งนี้ออกไปสู่สาธารณะได้แล้วนอกจากนั้นเนี่ยทางคุณบูมยังตอบอีกนะครับว่าพี่แกมั่นใจมากๆเลยว่าใน EP ถัดไปเนี่ยมันจะคุ้มค่ากับการรอคอยและการคาดหวังอย่างแน่นอนแล้วจากนั้นนะครับทางช่อง iBio เนี่ยก็ได้พิมพ์ข้อความแนวหลอกถามไปนะประมาณว่ามันน่าจะมีหนึ่งใน EP ที่น่าสนใจที่สุดที่ทางคุณบูมกำลังรอคอยอยู่ใช่ไหมแล้วจากประโยคข้อความนี้ของช่อง iBio 75 นะทางคุณบูมก็ตอบกลับมานะครับว่าที่ตื่นเต้นที่สุดเลยใช่ไหมในบรรดา episode ที่กำลังจะปล่อยออกมานี้เนี่ยมันน่าจะเป็นตอนที่ 80 และ 83 รวมถึงคลิปซีซั่นที่ 27 นะครับซึ่งคุณบูมบอกว่าคุณบูมได้เขียนเอาไว้หลาย EP เลยนะตอนที่ตื่นเต้นเนี่ยแต่ว่ามันอาจจะมีบางตอนที่สลับสถานที่กันไปบ้างก็เป็นได้นะและนี่ก็คือบทสนทนาสั้นๆระหว่าง iBio 15 และคุณดาบบูมนะครับและส่วนเนื้อหาคอนเทนต์ของเราในวันนี้นะครับผมก็จะมา spoil คลิปซีรีส์ Skibidi Toilet ฉบับ fanmade ของ EP ที่ 77 part ที่ 1 นะจากช่อง IUL ITMX เพื่อนของผมเองนะครับซึ่งก็เป็นเวอร์ชั่นที่ 2 นะต่างจากเวอร์ชั่นแรกเนื้อเรื่องเนี่ยจะไม่ได้มีอะไรต่อเนื่องกันนะครับซึ่งบอกเลยว่ายังคงดูเดือดเลือดพล่านเหมือนเดิมเลยนะเพราะว่าเราจะได้เจอกับฉากการต่อสู้กลางเมืองนะครับแถมยังได้เจอกับไททันทีวีแมนและเจ้าจีเหลี่ยมกันอีกด้วยนะซึ่งเนื้อหาจะดูเดือดเจ้มจนขนาดไหนนั้นหากพร้อมกันแล้วเนี่ยก็รบกวนคุณผู้ชมคนละหนึ่งไลค์นะครับให้กับผมหน่อยกันแล้วกันนะช่วงนี้เนี่ยไข้หวัดรุมเรานะครับเจ็บคอมากๆแต่ก็ยังต้องมาอัดคลิปให้ได้เลยนะไม่เช่นนั้นเนี่ยเดี๋ยวไม่มีตังค์กินข้าวนะครับหยอกๆโอเคหากพร้อมกันแล้วเนี่ยเราไปรับชมรับฟังกันเลยครับ โอเคครับเปิดมาฉากแรกเนี่ยเนื้อหาจะต่อเนื่องจากฉากสุดท้ายของคุณดาฟบูมใน EP ที่ 76 Full Episode เลยนะครับซึ่งก็คือฉากของ Camerawoman ที่ถือไม้ดูดซ่วมเหล็กสีดำอยู่นั่นเองนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยภาพก็ตัดกลับมาที่ Cameraman POV คนหนึ่งนะซึ่งสังเกตจากแขนเสื้อนะครับดูเหมือนว่าพี่แกก็คือ Scientist Cameraman คนที่มาพร้อมกับน้องสไตรเดอร์คาเมรานั่นเองนะครับเพราะว่าใน EP ที่ 76 part ที่ 2 เนี่ยพวกเราได้แยกทางกับสไตรเดอร์คาเมล่าและพี่ลาร์ด Cameraman ตัวตึงใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไม่รู้ชะตากรรมของตัวละครกลุ่มนั้นเลยนะว่าพวกพี่แกเนี่ยยังสุขสบายดีอยู่หรือเปล่านะครับแล้วจากนั้นเนี่ยตัดกลับมาที่คลิป fanmade นะดูเหมือนว่าทั้งพี่ Scientist และน้องสไตรเดอร์คาเมราจะยังไม่เป็นอะไรนะครับและพร้อมกันนั้นบนตัวของน้องสไตรเดอร์เนี่ยก็ยังมี Cameraman สูทฟ้ากับ Skibidi Toilet อีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่ามาร่วมวงตั้งแต่เมื่อไหร่นะรวมไปถึงพี่ Cameraman สูทเหลืองเจ้าเก่าของเราอีกด้วยนะครับซึ่งพี่แกเนี่ยก็ถูกพี่ Scientist กด unlike ให้ไปหนึ่งดอกนะครับอาจจะเนื่องจากว่าพี่แกเนี่ยไปนั่งในที่ของพี่ Scientist Cameraman นั่นเองนะมันอึดอัดอะไรประมาณนั้นครับซึ่งตัวละครทั้งหมดเนี่ยเขาได้โดยสารอยู่บนหลังของน้องสไตรเดอร์คาเมล่านะครับเดินทางไปตามถนนในเมืองนะซึ่งไปไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าทันใดนั้นเองเนี่ยทางพี่ Scientist ก็ชี้ไปยังข้างหน้านะแล้วเราก็จะได้เจอกับแอสโทกลุ่มหนึ่งนะครับที่บินมาดักหน้าพอดีเลยแล้วพอเป็นแบบนั้นเนี่ยทางพี่ Scientist จึงได้ชักอาวุธปืนขึ้นมาจากนั้นก็เหนี่ยวไกออกไปนะครับเป็นลำแสงพลังงานสีฟ้านะและพร้อมกันนั้นเจ้าแอสโทที่ถูกลำแสงนั้นไปก็กลายเป็นศูนย์กลางนะครับดูดสิ่งของที่อยู่รอบๆเข้ามาหาตัวเองเฉยเลยนะรวมถึงพรรคพวกของมันด้วยนะครับแล้วจากนั้นทางน้องสไตรเดอร์คาเมล่าก็ยิงกระสุนพลังงานปิดฉากระเบิดตุ้มตุยเย่ยกตีนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยทางน้องสไตรเดอร์คาเมล่าก็ได้บินขึ้นที่สูงนะซึ่งในฉากนี้เองเนี่ยเราจึงได้ทราบกันแล้วนะว่าน้องสไตรเดอร์คาเมล่าเนี่ยไม่ได้ถูกพี่ Scientist Cameraman บังคับอยู่นั่นเองนะครับน้องมีความนึกคิดเป็นของตัวเองนะเพราะว่าพี่ Scientist Cameraman เขาก็ถือปืนเตรียมต่อสู้อยู่ใช่ไหมล่ะแต่ว่าทันใดนั้นเองนะครับมันก็มีเหล่าแอสโท พุ่งเข้ามาโจมตีกลุ่มของพี่ Scientist Cameraman นะโดยที่น้องสไตรเดอร์เนี่ยเขาก็สามารถกางโล่ barrier การโจมตีเอาไว้ได้นะครับแต่ดูเหมือนว่ากลุ่มแอสโทกลุ่มนี้เนี่ยมันจะมีขนาดใหญ่เกินไปนะการโจมตีจากฝ่ายพันธมิตรเนี่ยไม่อาจสร้างบาดแผลให้กับเหล่าแอสโทได้เลยนะครับจนในที่สุดเนี่ยกลุ่มของพันธมิตรกลุ่มนั้นก็ถูกรายล้อมไปด้วยกองกำลังของเหล่าแอสโทนะและก่อนที่ตากล้องและคนอื่นๆจะถูกปาดแปดตุยเย่ลงไปเนี่ยทันใดนั่นเองนะครับไอ้เจ้าแอสโทที่อยู่เบื้องหน้าเราก็ถูกอะไรบางอย่างหนีบหัวเข้าให้นะพร้อมกับเหวี่ยงตัวของมันไปกระแทกเพื่อนของมันอีกทีหนึ่งระเบิดตุ้มตามนะครับและใช่เลยครับคนคนนั้นก็คือไททันคาเมราแมนนั่นเองนะครับที่พี่แกเนี่ยกลับมาจากความตายแล้วนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้พี่แกได้พุ่งเข้าพีชีพไปยังกลุ่มของแอสโซทอยเลตใช่ไหมแล้วจากนั้นเนี่ยจากคำพูดของเจ้าแอสโซแลนแอสโซทอยเลตนะครับดูเหมือนว่าทีมไล่ล่าไททันของพวกมันเนี่ยจะขาดการติดต่อไปนะซึ่งนั่นก็ชัดเจนแล้วนะครับว่าพี่ไททันคาเมราแมนเนี่ยเขาหนีออกมาได้จริงๆนะครับแล้วจากนั้นทางเจ้าแอสโทที่ถูกหนีบหัวเอาไว้ใช่ไหมพี่ใหญ่ไททันคาเมราแมนก็ได้มอบร่างแอสโทให้กับเจ้าปาราไซ Skibidi Toilet น้อยตัวหนึ่งนะครับซึ่งมันก็สามารถเข้าควบคุมร่างกายของเจ้าแอสโทตัวนั้นได้สำเร็จนะครับแต่เป็นรูปแบบกลับหัวกลับหางนะครับผมแล้วจากนั้นภารกิจแรกของน้องปาราไซเนี่ยก็คือการปาดแปดกองกำลังของเหล่าแอสโทที่อยู่ด้านหลังนะครับซึ่งน้องก็สามารถปิด job ไปได้อย่างสวยงามนะสามารถปาดแปดเหล่าแอสโทกลุ่มนั้นระเบิดตุ้มตุยเย่ยกตี้นะครับแล้วจากนั้นเนี่ยในระหว่างที่พี่ใหญ่ของเรากำลังกดไลค์ให้กับ Scientist Cameraman อยู่นะมันก็มีก้อนพลังงานแดงๆอะไรบางอย่างลอยมาจากทางด้านขวานะครับแล้วจากนั้นภาพสัญญาณก็ขาดหายไปทันทีเลยเว้ยและใช่แล้วครับไอ้ก้อนพลังงานแดงๆก้อนนั้นเนี่ยผมคาดว่ามันน่าจะเป็นก้อนพลังงานที่ถูกยิงมาจากเจ้าจังเกิลนัทแอสโซทอยเลตนั่นเองนะเพราะว่ามันเนี่ยเป็นหนึ่งในแอสโซที่สามารถยิงก้อนพลังงานแดงๆที่มีพลังในการทำลายล้างมหาศาลออกมาได้นะครับซึ่งก็อย่างที่เห็นเลยนะภาพสัญญาณเนี่ยถูกตัดขาดหายไปทันทีแล้วจากนั้นก็ขึ้นตัวหนังสือมานะครับว่า Camera Offline นะซึ่งก็ไม่รู้ว่าชะตากรรมตอนนี้ของพี่สายทิศและไททันคาเมราแมนเนี่ยจะเป็นยังไงต่อนะครับแล้วจากนั้นนะครับภาพก็ตัดไปที่เมืองอีกแห่งหนึ่งนะซึ่งณตอนนี้เนี่ยก็มีกลุ่มของเหล่าแอสโททอยเลตกำลังบุกทำลายล้างเมืองอยู่ในขณะนั้นนะครับซึ่งดูเหมือนว่าพวกมันเนี่ยจะมีความสุขสนุกกันซะเหลือเกินนะกับการได้ยิงถล่มตึกต่างๆของมนุษย์โลกนะครับแต่ว่าทันใดนั้นเองเนี่ยในขณะที่พวกมันกำลังเพลิดเพลินอยู่นะครับก็มีอะไรบางอย่างแอบย่องเบามาจากข้างหลังของพวกมันนะแล้วจากนั้นก็ปาดแปดเจ้าแอสโททั้งสองตัวระเบิดตุ้มน่าจะตุยเย่ไปพร้อมกันนะครับแต่ใช่เลยครับพี่แกก็คือไททันทีวีแมนนั่นเองนะและพร้อมกันนั้นเนี่ยมันก็มีแอสโซอีก2ตัวเข้ามาดักหน้าไททันทีวีแมนเอาไว้นะครับแต่ว่าพี่แกก็ได้ยิงกรงเล็บจากข้างหลังปาดแป้เจ้าแอสโซทั้งสองตุยเย่ขาที่อย่างรวดเร็วโดยที่พี่แกเนี่ยไม่ได้เอาร่างของแอสโซทั้งสองออกไปจากกรงเล็บนะพี่แกทำการเก็บกรงเล็บไปพร้อมๆกับศพของแอสโซ ที่เสียบคาไว้อยู่นะครับแล้วจากนั้นก็กระโดดเข้าใส่แอสโซตัวที่เหลือเว้ยโดยที่ไททันทีวีแมนได้กระโดดขึ้นไปบนยานบินของแอสโซตัวหนึ่งนะครับพร้อมกับปาดแปดหัวของมันไปพร้อมๆกันนะครับแล้วนอกจากนั้นพี่แกยังได้กวัดแกว่งดาบตรงแขนของพี่แกเนี่ยปาดแปดแอสโซระเบิดตุ้มตามตุ้มตามไปอีกหลายตัวนะครับซึ่งเหล่าแอสโซมันก็ไม่หมดไปง่ายๆนะมันยังมีอีกหลายตัวเลยที่รอปาดแปดไททันทีวีแมนอยู่นะครับแต่ว่าทันใดนั่นเองเนี่ยทางไททันทีวีแมนก็ได้ฉายแสงสีแดงเข้าใส่กลุ่มของแอสโซนะซึ่งดูเหมือนว่ากลุ่มแอสโซกลุ่มนี้เนี่ยมันจะไม่มีแว่นกรองแสงเหมือนกับเจ้าแอสโซแลนแอสโซทอยเลตนะครับทำให้พวกมันเนี่ยโดนลำแสงพิฆาตไปเต็มๆเลยนะล่วงระเบิดตุ้มตุยเย่ลงไปเช่นกันและจากนั้นนะครับไททันทีวีแมนก็ได้คามุยหายไปพร้อมกับซากของแอสโซทอยเลตที่ปักอยู่ตรงกรงเล็บของพี่แกทั้ง2ตัวนะครับแต่ว่าก่อนที่พี่แกจะได้คามุยไปนะไททันทีวีแมนได้พูดกับตากล้องของเรานะครับว่าฉันจะไปตามหาไททันคาเมราแมนอะไรประมาณนี้ครับพอพูดจบแล้วเนี่ยพี่แกก็คามุยไปทันทีเลยนะแล้วพอไททันทีวีแมนคามุยไปแล้วใช่ไหมมันก็มีแอสโซอีกตัวหนึ่งเนี่ยเข้ามาปาดแป้ตากล้องของเราระเบิดตุ้มสัญญาณภาพขาดหายไปทันทีเลยนะแล้วจากนั้นเนี่ยภาพก็ตัดกลับมาที่แท็บเล็ตของตากล้องอีกคนหนึ่งนะครับที่ในจอแท็บเล็ตณตอนนี้เนี่ยขึ้นว่า camera offline เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแล้วพอตากล้องของเราเงยหน้าขึ้นมานะครับเราก็จะได้เจอกับควันคามุยสีดำของไททันคาเมราแมนนั่นเองซึ่งในขณะเดียวกันนั้นนะครับก็มีเหล่าแอสโซโซเลตเนี่ยที่พุ่งเข้าใส่ควันคามุยสีดำก้อนหนานนะครับแต่แล้วเนี่ยเจ้าแอสโซที่พุ่งไปนั้นมันก็ถูกซัดกระเด็นออกมาจากควันคามุยสีดำทางด้านขวานะครับระเบิดตุ้มตุยเย่ลงไปทั้ง 2-3 ตัวเลยนะแล้วจากนั้นนะครับเราก็จะได้เจอกับไททันทีวีแมนนั่นเองนะซึ่งพี่แกก็ได้ด่าเหล่าแอสโซไปนะว่าไอ้พวกโง่อะไรประมาณนี้ครับแล้วพอพี่แกพูดจบปุ๊บเนี่ยภาพก็ตัดไปที่เจ้าจังเกิลนัทแอสโซทอยเลตนะครับที่มันโผล่มาจากไหนไม่รู้พร้อมกับยิงลูกพลังงานแดงๆเข้าใส่ไททันทีวีแมนระเบิดตู้มระยะเผาขนนะครับซึ่งมันก็ไม่ปล่อยให้ไททันทีวีแมนได้ตั้งตัวทันนะครับโดยการปล่อยลูกน้องของมันที่เป็นแอสโซทอยเลตจำนวนหลายตัวเนี่ยกระหน่ำยิงแสงเลเซอร์เข้าใส่ไททันทีวีแมนนะครับซึ่งในฉากนี้เนี่ยไททันทีวีแมนถึงกับไปไม่เป็นเลยนะโดนรุมยิงจนทำอะไรไม่ถูกนะครับแล้วฉากถัดไปนะครับภาพก็ตัดไปที่ตากล้องอีกคนหนึ่งนะที่กำลังติดตามสถานการณ์จากแท็บเล็ตอยู่เหมือนกันนะแล้วจากนั้นเนี่ยพอตากล้องคนนี้เงยหน้าขึ้นมาใช่ไหมเราก็จะได้เจอกับเจ้าจีเหลี่ยมนะครับที่มันเนี่ยบินผ่านมาพอดีนะพร้อมกับรวมร่างกับส่วนแขนและส่วนขาซึ่งเป็นโปรเจกต์ลับของเจ้าด็อกเตอร์นะครับแต่ว่า G-Man เวอร์ชันนี้เนี่ยทำไมจมูกมันดูแปลกๆก็ไม่รู้นะจมูกมันดูตลกเป็นอย่างมากเลยนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยพอเจ้าจีเหลี่ยมได้สวมวงแหวนพร้อมกับสวมหมวกประจำตำแหน่งมันแล้วใช่ไหมมันก็ได้ติด jetpack แล้วบินขึ้นท้องฟ้าไปนะ ซึ่งปลายทางที่เจ้าจีเหลี่ยมได้บินไปเนี่ยมันก็คือที่เดียวกันเลยนะกับไททันทีวีแมนนั่นเองนะครับแล้วพอจีเหลี่ยมเดินทางไปถึงปุ๊บใช่ไหมมันก็ได้เริ่มปาดแป้ดเหล่า Astro Toilet ทันทีซึ่งบอกเลยว่าจีเหลี่ยมร่างนี้เนี่ยมันโคตรพลิ้วไหวเป็นอย่างมากเลยนะกระโดดขึ้นกระโดดลงนะครับรวดเร็วไปซะหมดและจากนั้นนะครับไอ้เจ้าจังกนัท Astro Toilet มันก็ได้โผล่มาต่อหน้าพี่จีเหลี่ยมพร้อมกับยิงลูกพลังงานสีแดงเข้าใส่พี่จีเหลี่ยมนะแต่ว่าจีเหลี่ยมก็สามารถใช้มือของพี่แกรับลูกพลังงานก้อนนั้นเอาไว้ได้พร้อมกับปากลับไปยังเจ้าจังกนัท Astro Toilet ระเบิดตุ้มทำให้มันเนี่ยร่วงลงพื้นเลยนะครับและไม่เพียงเท่านั้นพี่จีเหลี่ยมยังได้กระโดดเหยียบเจ้าจังกนัทซ้ำไปอีกหนึ่งดอกนะและถึงแม้ว่าจะมี Astro Toilet อีก2ตัวพุ่งมาขวางหน้าพี่จีเหลี่ยมเอาไว้ใช่ไหมพี่แกก็สามารถยิงแสงเลเซอร์ปาดแป้ดมันตัวเย่ลงไปได้อย่างง่ายดายนะครับและพอจัดการเหล่า Astro ตรงหน้าจนเกือบหมดแล้วเนี่ยทางพี่จีเหลี่ยมก็ได้กระโดดหันกลับมาพร้อมกับจับมือของไททันทีวีแมนให้ลุกขึ้นยืนนะซึ่งนับว่าเป็นมิตรภาพครั้งแรกระหว่างจีเหลี่ยมและเหล่าไททันเลยนะและผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าในซีรีส์หลักจากคุณดาบูมเนี่ยเราจะได้เห็นกับฉากอะไรแบบนี้หรือเปล่านะครับแล้วจากนั้นนะครับทั้งไททันทีวีแมนและพี่จีเหลี่ยมก็ได้หันมามองอย่างตากล้องแล้วซีรีส์ Skibidi Toilet ฉบับ fanmade ก็ตัดจบลงไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิป fanmade ใน EP นี้นะครับซึ่งนี่ก็นับว่าเป็นครั้งแรกมั้งที่ฉากจบมีจีเหลี่ยมอยู่ในฉากแล้วตากล้องไม่ถูกยิงตุยเย่ลงไปนะครับซึ่งก็เป็นคลิป fanmade ที่ค่อนข้างดูเดือดเลือดพล่านอย่างที่บอกเลยใช่ไหมซึ่งใครอยากดูเดือดกว่านี้เนี่ยก็ตามไปดูตัวเต็มกันได้นะครับกับช่อง IUL ICMX เลยนะส่วนวันนี้ผม guywalker หมดเวลาแล้วนะครับคิดเห็นกันอย่างไรพิมพ์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยและผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ